สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเป็นชาวบรรณรักษ์เมืองขอนแก่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอม ด้วยเตาอบลมร้อนนะคะ
ค่ะ
คือ พี่น้องชมพู่วันนี้ชมพู่ทำอะไรคะนี่
อ๋อ
เริ่มเลยค่ะ
เค้กกล้วยหอม สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกล้วยหอมนะคะ เราจะทำเค้กกล้วยหอมกัน
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเราต้อง ตวงสัดส่วนให้ได้ก่อนนะคะ กล้วยหอมใช้ประมาณ 200 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำมะนาว 1 ช้อนชา ระหว่างที่เราบดกล้วยหอม เราต้องเติมน้ำมะนาวใส่เข้าไปด้วยเพราะ
ใช่
เพื่อ
ว่า
ค่ะ
อืม
กล้วยหอม เพื่อให้กล้วยมันสีสวย แล้วก็ไม่ให้เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
โอเคค่ะ
บดกล้วยรอพี่แม็กซ์นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเชิญพี่ปุ๊กค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะในวันนี้ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ
พี่แตงมาแล้ว อันนี้200กรัมค่ะ
น้ำตาลทรายบดละเอียดค่ะ
อันนี้100กรัมนะคะ
แล้วก็จะมี กลิ่นวานิลานะคะ
กลิ่นวานิลา
เบกกิ้งโซดาค่ะ
เบกกิ้งโซดานี่1ช้อนชานะคะ
ค่ะแล้วก็ผงฟูนะคะ
อันนี้ก็1ช้อนชาค่ะ
ไข่ไก่นะคะ
ไข่ไก่นี้เราใช้3ฟองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นมข้นจืดนะคะ
ค่ะนมข้นจืดนี้เราใส่3ช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำมันพืชค่ะ
น้ำมันพืชเราใช้5ออนค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เราต้องมีถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยจีบค่ะ แล้วแต่ขนาดที่จะใช้นะคะ อันนี้เราใช้ขนาดเล็กค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
เริ่มนะคะ
ก่อนอื่นเราใช้ไข่ไก่3ฟองค่ะ
ค่ะไข่นี่จะต้องเป็นไข่สดนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไข่หลายวันแล้วเนี่ยการทำขนมเค้กเนี่ยมันก็จะทำให้ขนมเค้กเนี่ยไม่ขึ้นฟูนะคะ
การตีไข่นะคะ เราจะตีผสมกับน้ำตาล ไข่เราจะต้องออกเป็นสีขาวนะคะ จากสีเข้มๆนะคะ ใช้ความเร็วระดับต่ำนะคะ
พอไข่ ขาวกับไข่แดงเนี่ยเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ สักพักหนึ่งเราก็จะค่อยเติม
ค่ะพี่ปุ๊กเติมน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลทยอยใส่ 3 ครั้ง
เราจะทยอยใส่
ปุ๊กใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้สีเขียว อ้าวอาจารย์บานเย็นสวัสดีค่ะพี่แตง เรา ใช้สปีดต่ำนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลให้เป็นสีเดียวกันค่ะเนื้อเดียวกันเลยนะคะ อาจารย์แตงคะกดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพจห้องสมุดค่ะ ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนสีนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะขอตะล่อมก่อนนะคะ
ตะล่อมแป้ง
การตะล่อมแป้งยังไงคะพี่ปุ๊ก
ไข่กับน้ำตาลนะคะ ก็คือค่อยๆคนมาทางเดียวกันนะคะ อย่าคนวนไปวนมานะคะ
เราตีให้น้ำตาลละลายนะคะ
ค่ะ
ให้มันเป็นสีขาวค่ะ มันจะเปลี่ยนสีของมันไปเอง เราต้องให้มันขึ้นฟูนะคะ ออกมาถึงจะสวยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สีของไข่นะคะ มันก็จะเป็น เริ่มฟูแล้ว ทีนี้เราก็เริ่ม จะใส่แป้งนะคะ แป้งก็ ร่อนก่อนค่ะ พักไว้ก่อนนะคะเราจะร่อนก่อนนะคะ
เราจะ พักไว้แล้วเดี๋ยวเราจะร่อนแป้งนะคะ
ร่อนแป้งเราก็จะต้องใส่เบกกิ้งโซดาผงฟูแล้วก็เกลือ ลงไปด้วยกันนะคะ ลงเลยค่ะพี่ปุ๊ก เราจะตีประมาณ7นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ที่เราร่อนเพราะว่าบางทีเศษ
เห็ดฝุ่นใช่ไหมคะ
แป้งมันจะมีเศษนะคะ อย่างนี้ค่ะมันมีเศษนะคะ เราก็จะได้คัดออกค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอที่ปัก ไว้ ไว้รอ
ก่อนอื่นเราขอตะล่อมก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งมัน
ฟุ้งกระจายนะคะ
ฟุ้งกระจาย แล้วก็คนไปทางเดียวกันค่ะ ทีนี้เราใช้ความเร็วระดับต่ำก่อนนะคะ กลัวแป้ง
เพื่อที่จะไม่ให้แป้งมันกระจายออกไปด้านนอกแล้วก็ฟุ้งออกมานะคะ
กระจายไป
เราก็จะใช้ความเร็วต่ำ พอมันเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ถึงจะค่อยเพิ่มความเร็วของรอบ เครื่องนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ วันนี้นะคะ พอดี
ทักทายกันได้นะคะ
กล้วยที่โชว์ อยู่เนี่ยอาจจะเขียวสักหน่อยนะคะ แต่ว่าเวลาเราทำเค้กกล้วยหอมเนี่ยเราจะใช้กล้วยที่สุกนะคะ ก็คือเปลือกเริ่มจะดำๆนิดนึงนะคะ มันก็จะให้รสชาติหรือให้อรรถรสใน เรื่องของความกลมกล่อมความหอมหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้ยตายแล้ว พอได้แล้วทีนี้ใส่น้ำมันพืช
น้ำมันพืชนะคะ
ทยอยใส่นะคะ น้ำมันพืช ลงเลยค่ะพี่ปุ๊ก พอก่อนค่ะ พี่ปุ๊กพอก่อนแป๊บนึง ตอนเราปั่นเราก็จะไปทางเดียวกันนะคะ
ค่ะพี่แม่คะทำไมเราถึงต้องใส่น้ำมันพืชคะ เราใส่เนยไม่ได้เหรอคะ
น้ำมันพืชเราใส่เพื่อว่า ไม่ให้มัน เวลาเราใส่กระทงมันจะได้ไม่เหนียวอะค่ะ ถ้าเป็นเนยอย่างนี้มันเป็นเนยอิ่มตัวใช่ไหมคะ เวลามันจะไม่ฟูด้วยอะค่ะ แป้งเราพี่ปุ๊กใส่อีกค่ะ เทลงหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปิ่นแก้ว ค่ะ พอเราคนไป แล้วเราก็เพิ่มนมนะคะ ปุ๊กเติมนมให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
เทลงไปเลยค่ะ
นมนะคะค่ะ
พอค่ะ ทีนี้พอเราใส่เสร็จพอแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล้วยที่น้องชมพู่บดไว้นะคะ
ค่ะ
กล้วยเป็นสียังไงคะ พอเราใส่น้ำมะนาวลงไป
ใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วนะคะจา
พี่ปุ๊กยกขึ้นอีกหน่อยมันมองไม่เห็นค่ะ
กกล้วยที่มันสีเหลืองนะคะ พอเราบดไปแล้วใส่มะนาวไปแล้ว มันก็จะออกเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ เราคนแป้งแป้งเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เอาลงเลยค่ะ
ค่ะ
กล้วยเราใช้ 200 กรัมนะคะ เป็นกล้วยหอมค่ะ แล้วก็สปีดต่ำนะคะ ประมาณ 1 นาทีค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ขอตะล่อมก่อนนะคะ
เวลาตะล่อมเราก็คนมาทางเดียวกันนะคะ
เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ
พี่แม็ก
ค่ะ
ตัวนี้ ตัวกลิ่นวานิลานะคะ
แล้วเราใส่ยัง พี่ปุ๊กใส่ยัง
อย่าง
นะ แล้วก็เพิ่มกลิ่นวานิลานะคะ สุดท้ายค่ะพี่ปุ๊กหนึ่งฝาค่ะ
ค่ะ
กลิ่นวานิลาเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ ค่ะ มันจะได้พอดีแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะเข้าหม้ออบนะคะ พี่ปุ๊กคนให้น้องหน่อย เราก็จะเข้าหม้ออบลมร้อนของเรานะคะ หม้ออบลมร้อนเราตั้งไฟอยู่ที่170องศานะคะ ก่อนอื่นเราต้องวอร์มก่อนนะคะ เราต้องวอร์มหม้อก่อน เดี๋ยวนะคะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องชมพู่ไปเอาออกแป๊บหนึ่ง ร้อนนะคะ ค่ะ ระหว่างการรอนะคะ เราจะมีหนังสือดีๆจากห้องสมุดประชาชนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ถ้าใครอยากทำเรามายืมหนังสือได้นะคะ คือเค้กทำเอง อย่างพวกเรา
พูดไปตรงนี้
บรรณรักษ์ขอนแก่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูจากในหนังสือค่ะ แล้วก็ลองทำลองผิดลองถูกกันนะคะ แล้วทีนี้พอทำได้สำเร็จ เราก็มีโอกาสขายได้ค่ะ <laughs> เป็นอาชีพเสริมอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะ ทีนี้ก็จะมีอะไรอีกคะน้องชมพู่เบเกอรี่ งวดหน้านะคะ จะเป็นเบเกอรี่ค่ะ แต่ไม่รู้จะเป็นสูตรไหนนะคะ
ห้องสมุดเรามีหนังสือให้ทุกท่านอ่านเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสนใจเข้ามาอ่านได้นะคะ ห้องสมุดเปิด 8:30 ถึง 5 โมงเย็นนะคะ
พี่แม็กไปขอถ้วยหน่อย
เดี๋ยวเรามาดู
ขอถ้วย
วิธีอบพี่แม็ก มา
ค่ะ
วิธีอบนะคะตอนนี้เราวอร์มหม้อไปที่
ใส่ตรงนี้เลย
25 นาทีนะคะ ให้หม้อร้อน
ค่ะ
5 นาที แล้วเราก็อบประมาณ 20 นาที แล้วก็ดูสีด้วยค่ะ ถ้าสีมันออกจะเหลืองๆแล้วเราก็เอาออกได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ระหว่างอบ อย่าลืมติดตามเพจห้องสมุดประชาชนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ชาวบรรณรักษ์ขอนแก่น ค่ะ อ้าว อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะ เอามาอบ ได้ยังคะ
สักครู่นะคะพี่แม็ก
อันนี้ก็จะเป็นขนม ไม่อบก็มีนะคะ แต่อันนี้ไม่อบมันจะทำยังไง เราต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ มันจะเป็นทอดๆค่ะ กล้วยทอด กล้วยแขกอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ไม่อบค่ะ มีไม่อบด้วยนะคะ อันนี้เป็นอาหารขนมไทย ข้าวหม้อแกงเหรอเนี่ย
หม้อแกงค่ะ
มีหม้อแกง
เขามีข้าวหยอด
มีอะไรเนาะนี่มีเยอะแยะเลย ถ้าเป็นแบบนี้ก็พี่ปุ๊กนะคะจะ
ความถนัดค่ะ
ถนัดทางนี้ค่ะ
ความถนัด
อ้าว
ของพี่แม็กนี่จะถนัดเรื่องขนมอบนะคะพี่กุ๊กจะเป็นของคาวแล้วก็จะเป็นของหวาน
อบแล้วนะคะ
ก็คือขนมไทยนะคะ
ค่ะ อ้าว
โดยมีหัวหน้ามอนนะคะที่จะเป็น ผู้จัดการแล้วก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยค่ะ
พออบเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ไหนเอ่ยพี่ชมพู่ดูซิ
นี่ค่ะ
อ้าว จะเป็นแบบนี้นะคะ น่าจะแตกๆนี้คือผ่านค่ะ เอาชมพู่ชิมสิคะว่าอร่อยหรือเปล่า
ไม่ต้องเปิดเฟซแล้ว
เชิญผู้ช่วยผู้กำกับด้วยนะคะ ผู้กำกับด้วยค่ะ ผู้ช่วยผู้กำกับค่ะอาจารย์แตงค่ะ
อร่อยไหมเนาะ
มาชิมให้หน่อยนะคะ
อืม
ใครอยากชิมเชิญที่ห้องสมุดนะคะ
เชิญเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้ไม่ทันนะคะ ดูที่เพจห้องสมุดได้ค่ะ
ส่วนผสมค่ะ
อ๋อแล้วเราก็จะมีส่วนผสมขึ้นให้หลังเพจนี้นะคะ หลังจบไลฟ์นี้อะค่ะ ค่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจติดต่อได้นะคะ บรรณรักษ์ห้องสมุดค่ะ สั่งซื้อได้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืม